สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest2 นะครับ Evolution นะ เติมเงินถูกต้องใน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงนะครับวิธีหา Dragonite นะครับ ซึ่งเป็นหินวัตถุดิบในการที่เราเอาไว้ตีบวกเครื่องประดับนะครับ โดยที่หมีตีแค่ประมาณนี้พลังต่อสู้หมีขึ้นอยู่ประมาณ 6,000 เพราะฉะนั้นหมีบอกได้เลยครับ เพื่อนๆต้องตีนะ บางคนตอนนี้อันนี้พูดก่อนนะหมีเป็นสาย บอกว่าสายเติมน้อยแล้วกัน เติมประมาณหลักพันต้นๆแต่จริงๆตัวเองก็ไม่ได้เติมเองหรอก <laughs> ก็เอาเป็นว่า เรียกว่าสายฟรีแล้วกันอ่ะเขาจะเข้าใจง่ายเลยคือ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ตีบวกเนี่ย พลังมันจะไป 40,000ยะอันนี้เราพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยนะ บางคนยังไม่รู้เลยว่ามันมีการตีบวกได้นะครับโอ้ขออนุญาตไม่เข้านะครับขอบคุณครับ คือตอนนี้เอาตีหมีตีไปตอนนี้พลัง 40,000 แล้ว ถ้าเกิดหมีตีบวก 4 ประมาณ 4 ชิ้นน่าจะถึงนะครับ โดยที่วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการหา Dragonite นะครับ ว่าหาจากไหนนะครับเริ่มแรกมาให้เรามาที่ Red Moon ก่อนเลยครับ ซึ่ง Red Moon วิธีการเข้าก็คือให้เพื่อนๆกดคำว่ากิจกรรมก็ได้ครับเนี่ยกดกิจกรรมเห็นไหมแล้วเพื่อนๆก็ลงไปข้างล่างเลยก็ได้ครับ นี่เห็นไหม Red Moon แต่ว่าเพื่อนๆจะมาตรงที่ Saint Heaven ก็ได้ครับตรงกลาง map เลยตรงจุดหมีเนี่ยเห็นไหมอ่ะพอเรามาเสร็จบางคนยังไม่มาเข้าเลยนะ อันนี้เพื่อนๆพลาดเลยนะครับ สังเกตร้าน Red Moon เนี่ยมันจะมีให้แลกหินตีบวกครับหินตีบวกเครื่องประดับนะครับ ซึ่งการจะแลกเราต้องมีเหรียญเนี่ย10 อันต่อการแลก1ก้อนนะครับ และแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถลงหาได้เห็นป่ะตอนนี้จะเปิดถึงวันที่ 7 วันที่ 7 ถ้าเราผ่านครั้งแรกเนี่ยมันจะ drop แหวนทองแต่พลังต่อสู้ต้อง 67,000แล้วนะหมีไปลองมาคนเดียวไม่ไหว ก็ถ้าจะเข้าจริงหาปาร์ตี้ครับพลัง 40,000 ทั้ง4คนพอไหวนะ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบ อยากเก็บเหรียญจริงๆนะหมีแค่แนะนำจริงๆเอาแค่ด่าน 3ครับเห็นป่ะเพราะมันได้2เหรียญด่าน2กับด่าน1หมีไม่แนะนำเห็นป่ะด่านวันที่1วันที่2มันได้แค่เหรียญเดียวไม่คุ้มนะครับ ขอให้เพื่อนๆไปวันที่7เห็นป่ะมันก็ได้แค่2เหรียญเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบกะจะเอาลงแค่เหรียญเอาวันที่2วันที่3ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ ถ้าอยากจบเร็วนะวันที่2วันที่3แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบอยากหาของทองอะไรแบบนี้ก็ควรจะมาวันที่7นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะยากพลังต่อสู้ยังต่ำคือ 67,000 ลงต้องปาร์ตี้4คนไม่งั้นตายแน่นอนนะหมีไปลองมาแม่งยิงแป๊บเดียวครึ่งหลอดเลย อ่ะขวาบนก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะเก็บเจ้า Lunar Protection ก็คือ หินลูน่าเนี่ยเอาไว้ลงดันครับ ครั้งหนึ่งก็คือเสียหินหนึ่งมันจะรีให้เราทุกวันอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับพอเพื่อนๆสามารถเก็บเหรียญทองเนี่ย Legacy of the Red Moon นะครับก็ให้มาแลกหินตีบวกครับ อันนี้คือวิธีการหาอันดับแรกนะครับต่อไปการหาวิธี 2 คือการ super pay นะครับกดเพื่อนๆกดคำว่าร้านค้าตรงขวาล่างเห็นไหม พอเมื่อกดเสร็จเห็นไหมครับ มันก็จะมีหิน Dragonite ขายแบบโอ้โหรู้เรื่องเลยนะ แต่ว่าราคามันก็จะผันเปลี่ยนไปในราคาที่สุลต่านเขาซื้อกันเยอะนะครับ เห็นปะมันจะมีกราฟตารางเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่ากราฟตารางขึ้นขีดสุดขนาดนี้ก็คือว่าเขาซื้อกันเยอะครับ เรื่อง demand supply นะ เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดสมมุติราคามันจะถูกลงก็คือคน ไม่ค่อยซื้อกันแต่ว่าอย่างที่บอกตอนเปิดเซิร์ฟช่วงแรกใครๆก็อยากหาใช่ไหมข้อนี้สำหรับคนที่เปย์นะครับอ่ะวิธีการหาหินม่วงต้องทำไงใช่ไหมครับ กดขวาบนเห็นไหมเราสามารถเอาเพชรฟ้าเนี่ยมาแลกเป็นเพชรม่วงได้เลยครับแลกเสร็จเราก็สามารถที่จะมาซื้อเจ้า Dragonite ได้เลยนะครับ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งที่หมีบอกว่าเพื่อนๆทุกคนต้องทำนะ จริงๆ คือหมีรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยก็คือ Battle Pass นะครับ Battle Pass เติมผ่านหมีจะถูกลงเยอะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหิน Dragonite เนี่ยมันจะได้ตอนอะไรใช่ไหมครับ ได้ตอนเลเวล34นี่เดี๋ยวหมีให้ดู นี่ 34 จะได้ทั้งหมด 20 ก้อน ซึ่งหมีบอกเลยนะ การที่เราซื้อเลเวลเนี่ยของเพชรฟ้าเนี่ยเกมนี้ถูกมาก ในการเราซื้อเลเวลฟ้าเพื่อนๆเห็นปะเลเวลหนึ่งใช้แค่ 4 เองดูดิ ถ้าเกิดสมมุติเรานับรวมกันจริงๆนะครับ การซื้อ Battle Pass เราจะได้หิน Dragonite ที่เลเวลระดับอะไรนะครับเนี่ยตอน 44 ครับ ตอน 44 เห็นไหมจะได้อีก 40 ก้อน รวมกับที่เราซื้อ รวมกับตอนแรกได้อีก 20 20 กับเท่าไหร่นะแป๊บนึงนะครับ เป็น 60 ก้อนครับ เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ Battle Pass ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็ซื้อเนี่ยเพชรฟ้า 44 คือมันลงทุนน้อยเพื่อนๆดูของที่ได้ดิ คือของที่ได้มันคุ้มมากเว้ย เนี่ยหมีว่าหมีจะกดหมดเลยครับ เพราะว่าเราเสียแค่เพชรฟ้า 44 ดูของที่ได้ มันก็เกินแล้วอะเนี่ยหินม่วงหิน gem อย่างเงี้ยโหกี่กล่องก็ไม่รู้อะเอาเปิดแล้วทำให้เราตัวเราเติบโตขึ้นเยอะเลยนะครับ เรื่องสำคัญก็คือหิน Dragonite ได้ 60 ก้อนโหถ้าเราไปซื้อเองนะตลาดสด Dragonite เนี่ยเพชรม่วงเนี่ยตกก้อนหนึ่งประมาณ150ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่าเยอะหมีพูดถูกไหม อ่ะก้อน150ถูกไหมตลาดตะเกียที่หมีให้ดูอะแต่ว่าถ้าเราซื้อนี้แค่44อาหมีขอซื้อเลยครับให้ดูเลย เนี่ยแค่เสียแค่44ดูดิโอ้โหของแบบคุ้มมากโอ้โห แล้วเราก็จะได้เชือกมาแลกเพื่อนๆจะแลกตัวต่อก็ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ gem ยังขาดอยู่ก็สามารถแลกได้นะครับแต่เลโก้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปด่านได้เยอะไม่จำเป็นต้องแลกนะเดี๋ยวมันก็ได้เรื่อยๆเก็บสะสมทุกวันนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตตีบวกให้ดูนะเพราะว่าอันนี้หมีก็ได้มาอีกตั้งเยอะเลยนะเดี๋ยวขอโทษครับเดี๋ยวกดผิด นี่ เห็นป่ะตอนนี้หมีจะได้มา40ก้อนโอ้โหซึ่งการบวก เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกไปใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ โอนค่าบวกได้เห็นป่ะสามารถโอนค่าบวกได้เลยครับเห็นป่ะ เนี่ยสมมุติถ้าเกิดหมีจะเอาเลเวล4ไปใส่เนี่ยมันก็สามารถโอนได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกก็ตีบวกไปเลยก็ได้ครับ คือระดับแรกๆเนี่ยมันใช้น้อยอ่ะเดี๋ยวหมีตีให้ดูเห็นไหมระดับแรกๆใช้น้อยครับเห็นไหมระดับแรกๆใช้แค่หินก้อนหนึ่ง3ก้อนอย่างนี้อันนี้กดไปได้เลยครับมันจะคุ้มกว่าตอนที่เราไปกดเลเวล4เห็นไหม เลเวล4เนี่ยไปเลเวล5 5ก้อนแต่ว่าอันนี้หมีทำไปเลยก็ได้ไหม เดี๋ยวทยอยตีบวกให้คุ้มก่อน อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้หมีก็ตีให้เพื่อนๆดูแล้วกันอ่ะ เอาไปเลเวล4ให้หมดเลยก็ได้ไหมเห็นปะพลังตอนนี้พลังต่อสู้หมีจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 1,000 กว่าๆเลยดูดิ โอ้โหคุ้มอย่างงี้ไม่เพื่อนๆไม่ตีนี่พลาดแล้วนะเนี่ย นี่ รู้สึกว่าตอนบวก5ยังโอกาสไปบวก6ยัง 100% อยู่ครับแต่ว่าบวก6บวก7ขึ้นไปนี่หมีไม่รู้นะเพราะว่าการที่มันมีคำว่าอัตราสำเร็จ 100% แล้วมีหินช่วยเหลือพวกนี้นั่นแปลว่า บวก7บวก8ขึ้นไปหมีว่ามีแตกแน่นอนเลยนะ <laughs> แต่แตกนี่ไม่รู้เป็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เห็นไหมหมีก็จะได้หินอีกโอ้โหซึ่งเราสามารถที่จะไปแลกหิน สำหรับที่เรายังขาดเซตอยู่ครับเห็นป่ะตอนนี้หมีเลเวล6เนี่ยตอนนี้หมีขาดอีก5ก้อนเห็นป่ะเราก็ไปดูหินน่ะที่เราขาดเห็นไหมครับอย่างตอนนี้หมี ลิฟต์ดากอนเนี่ย gem เนี่ยขาดแค่5ใช่ไหมหมีก็ต้องปั้นไป6เพราะว่าจะเอาโบนัสเซตนะครับเนี่ยเดี๋ยวหมีก็ไปแลกเอาให้ครบแค่นี้เองเราได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ อ๋อโดยส่วนการลงวันหนึ่งมันลงได้5ครั้งหรือเปล่านี่หมีไม่แน่ใจเพราะว่าเนี่ยหมีลงไป5ครั้งมันลงต่อไม่ได้นะครับต่อวันเนี่ยสมมติถ้าเกิดหมีจะกดไปใช่ไหมเนี่ย เห็นปะอ้าวไปได้นี่หว่าแสดงว่ามันน่าจะมี delay หรืออะไรสักอย่างเปล่าอันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันว่ะ อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้หมีอาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ อย่าลืมมาตีบวกกันนะเพราะว่าเห็นว่าตะกี้ตอนแรกมี 39,200 นี่ก็เป็น 47,779 เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าการตีบวกเครื่องประดับเกมนี้มีผลมากนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาทำนี่ด้วยนะครับประดับเนี่ยเห็นไหมวันที่3เนี่ยจะมีตรงนี้แต่ว่าหมียังทำไม่เสร็จนะเดี๋ยวค่อยไปโอนก็ได้เนี่ยเห็นไหมพวกนี้เอาเราใส่ประดับทองใส่ให้หมดครับมันจะบวกเยอะกว่านะครับ แต่สุดท้ายประดับทองพวกนี้มันก็ไม่ได้ใช้ยาวเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปใส่ประดับ60นะครับมันบวกเยอะกว่าบวก status อย่างละ10อย่างละ10เลยนะ ยังไงก็ขอให้ผู้คนเล่นเกมDragon Nest 2อย่างมีความสุขนะครับและอยากให้หมีทำไกด์เรื่องกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอย่าลืมตีบวกนะครับแล้วเจอกันครับ